กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีซ้าย สวัสดีขวาครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดู YouTube นะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของร้าน I Ty's Jade ของผมนะครับ วันนี้ ชาว YouTube นะครับ เรามีโอกาสได้เจอหน้าเจอตากันครั้งแรกนะครับ ก็กราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผม ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็อย่างอื่นเลยครับ ก่อนอื่นเลยต้องกราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ อุดหนุนนะครับ สินค้าในร้าน I Ty's Jade นะครับผมนี่วันนี้ผมใส่เสื้อสีธีมเดียวกับเพจมาด้วยนะครับ เสื้อออกสีส้มๆน้ำตาลนะ <laughs> นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่อุดหนุนนะครับ ยังไงแล้วผมสัญญาว่าผมจะทำ ผลงานออกมานะครับ ให้พี่ๆลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้ครอบครองหยกได้มีหยกสวยๆไว้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ร้านผมเองเนี่ยครับจริงๆเรายังผมทำคนเดียวนะครับ ผมทำของผมเองคนเดียวนะ แล้วผมก็จะมีพี่สาวที่คอยเป็น supporter ของผมนะครับ เป็นคุณครูนะครับ คอยช่วยเหลือในเรื่องของการหาของบ้าง ในเรื่องของการให้ความรู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมก็จะมีที่ปรึกษาอยู่แต่ว่าในร้าน I Ty's Jade ในทั้งเพจ Facebook Instagram หรือว่าช่อง YouTube เองเนี่ยผมทำเองออนไลน์นะครับ ผมทำเองคนเดียวนะครับผมก็ ด้วยความที่ผมเป็นร้านเล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็ทำเฉพาะบนออนไลน์ แต่ว่าจะพยายามคัดของที่ มีคุณภาพนะครับ ทุกชิ้นมาให้พี่ๆนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้มีของสต็อกเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยๆแบบคัดมาจริงๆอะไรเงี้ยนะครับ ถึงเอาออกมาขายนะครับผม โอเคก็ จริงๆผมก็จะมีชิ้นงานที่ทำของตัวเองด้วยนะครับ หมายถึงว่า สั่งแกะสลักเองเอาออกมานำขายเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้มีเฉพาะงานแบบตลาดทั่วไปนะครับ รวมถึงใครที่อยากได้แบบหยกเฉพาะตัวเองอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นอยากได้จี้สมมติอยากได้จี้แบบนี้ไปขึ้นตัวเรือนนะครับ ให้มันแบบสวยงามโดดเด่นกว่านี้ เช่นแบบอยากได้เรือนทองนะครับ ขึ้นเป็นตัวเรือนเงินหรืออะไรเงี้ยร้านผมก็รับทำเช่นกันนะครับผม ในส่วนของร้านผมเนี่ย ผมจะใช้เงิน 95% นะครับ ถ้าเป็นงานเงินนะ อย่างเช่นแหวนที่ผมใส่ที่นิ้วเนี่ยครับ ก็จะเป็นงานเงิน 95% มันต่างจากเงิน 91 92.5% ยังไงนะครับ เพราะว่าคือด้วยความที่เราใช้เนื้อเงินเยอะกว่าเนาะ มันก็จะ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ จะใส่แล้วมันจะนุ่มนิ้วกว่านะครับ ถ้าใครได้เคยลองใส่แหวนร้านผมเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันจะต่างกับแหวน 92.5 ทั่วไปนะครับ ที่มีความบางความ ทั่วไปของตลาดมากกว่านะครับแต่ของผมเนี่ยได้ลองใส่แล้วมันจะนุ่มนิ้วกว่านะครับเพราะว่าตัวเรือนเนี่ยมันจะหนากว่านะครับพอมันหนากว่ามันใส่ปุ๊บมันก็จะไม่บาดเวลาเราถอดเข้าถอดออกนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของร้านเรานะครับผมที่เรารับทำตัวเรือนนะครับแล้วก็รวมถึงองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยครับร้านผมก็มีเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ศรัทธาองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับก็ ด้วยความที่ผมอยู่กรุงเทพเนาะผมก็อาศัยอยู่ใกล้ๆที่พักผมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับเทวาลัยขององค์พ่อพระพิฆเนศที่ห้วยขวางนะครับผมนั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปวินมอเตอร์ไซค์ไป40 บาทเนี่ยผมถึง องค์ เทวาลัยขององค์พ่อแล้วนะครับผมก็จะมีโอกาสได้ไปไหว้องค์พ่อบ่อยๆผมก็เลยเริ่ม มีการเริ่มจากการขอพรก่อนครับขอพรแล้วก็ เริ่มได้มีประสบผลความสำเร็จนะครับนี่แหละอย่างที่ ผมเริ่มขายของได้ผมจากที่เคยแบบขายได้น้อยมากนะครับแบบเดือนละชิ้นอย่างเงี้ยนะครับก็เริ่มมีออเดอร์เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับเริ่ม จะเรียกว่าอะไรเริ่ม ก็เลยเริ่มศรัทธาองค์พ่อมากขึ้นเริ่มไปที่เทวาลัยมากขึ้นนะครับเริ่มไปขอพรแล้วก็จะมีไว้บูชาที่หิ้งพระของผมด้วยนะส่วนตัวก็จะมีไว้เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็โดยส่วนตัวเองเนี่ยผมก็จะทำชิ้นงานของผมออกมาเพื่อแบ่งปันให้กับพี่ๆ ที่สนใจองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับชิ้น เป็นหยกแท้นะครับองค์ใหญ่ๆ เช่นกันนะครับก็ มีหลายดีไซน์ครับหลากหลายดีไซน์แล้วแต่ผม จะคิดออกในช่วงนั้นแล้วกันนะครับเพราะว่างานที่ผมทำเนี่ยผมอยากใส่ความเป็นตัวเองลงไปนะครับแล้วก็ให้ช่างแกะออกมาในลายเส้นของช่างแล้วกันครับมันดังนั้นมันก็จะมีความผสมผสานเนาะระหว่างส่วนตัวไอเดียของผมกับ ลายเส้นของช่างนะครับมันก็จะมีความนิดนึงแหละนะครับความเอกลักษณ์เฉพาะตัวของร้านเรานิดนึงนะครับก็ สำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้ก็ทำมาจากหินก้อนเดียวกันหมดเลยหมายความว่าจากหยกก้อนเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์พ่อแล้วก็เป็นหนูมุสิกะ4ตัวนี้นะครับก็อันนี้ทำมาจากหยกก้อนใหญ่นะครับก้อนเดียวกันนะครับผมก็โชคดีครับไปได้ก้อนหยกก้อนใหญ่มาก็เลยเอามาแกะเป็นรูปองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับผมก็ถ้าใครสนใจ องค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปให้ใน YouTube ให้พี่ๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับคลิปนี้เนี่ยถือว่าเป็นการแนะนำตัวนะครับผมก็ อยากให้พี่ๆได้มั่นใจนะครับว่า คนที่ขายของให้กับพี่ๆเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับผมนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ มั่นใจได้เลยครับว่าการที่ซื้อขายกับร้าน I Ty Jade เนี่ยผมส่งของให้ทุกท่านแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นโอนเงิน หรือว่าจะเป็น นัดดูของหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าผมเดินสะดวกเดินทางถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมสะดวกเดินทางไปได้เนี่ยผมก็จะ นำสินค้านำหยกไปให้ลูกค้าดูได้นะครับ จะซื้อไม่ซื้อผมไม่เป็นไรนะครับเราอย่างน้อยเราได้พบหน้ากันเราได้เจอกันเพื่อจะได้แบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้ประสบการณ์จากลูกค้าด้วย ว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะครับ ผมก็จะได้เก็บมานำมาปรับปรุง แล้วก็ทำให้ร้านของเราตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ ใครสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปรีวิว องค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยให้นะครับ ผมมีหลายไซส์หลายขนาดหลายแบบนะครับ จะทยอยลงให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรมาหาได้นะครับ จากคลิปวิดีโอที่ผมลงไว้ใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะลงเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ หรือ add ไลน์มาคุยก็ได้นะครับ แบบขอแบบ ดูรูปเพิ่มขององค์นี้หน่อย ขอองค์นี้น้ำหนักเป็นยังไงในคลิปไม่ได้บอกไว้ขนาดเป็นยังไง ช่วย ดูตำหนิมันมีตำหนิตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะบอกให้หมดนะครับ ผมไม่ได้อยากที่จะ ขายของให้กับลูกค้าแล้วพอของไปถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าไปเจอว่าเฮ้ย ตี้มันหมกเม็ดนี่หว่า ตี้มันบอกไม่หมดนี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่ได้อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ผมให้ความสำคัญกับประสบการณ์ ของลูกค้ามากๆครับ ผมให้ความสำคัญกับการซื้อขายความซื่อสัตย์นะครับ ที่มีต่อลูกค้ามากๆ ดังนั้น ผมอยากให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เชื่อใจได้เลยว่าของที่ไปถึงมือลูกค้าเนี่ย ผมคัดมาอย่างดีแล้วผมก็ทำดูแลมันเองกับมือมาอย่างดีนะครับ อาจจะประสบการณ์ไม่เยอะเท่าท่านอื่นๆ อาจจะผมมีประสบการณ์ในเรื่องของหยกเนี่ยไม่มากนะครับ ดังนั้นแต่ว่าความตั้งใจผมไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ผมตั้งใจทำ มากๆนะครับ เพื่อที่จะ อยู่ในวงการหยกได้นานขึ้นได้นานนานๆจะเรียกว่านานๆแล้วกันครับผมชอบหยกมากๆนะครับ ผมก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มอยากทำนะครับ ยังไงก็ วันนี้ก็รบกวนเวลาพี่ๆมาเกือบ10นาทีแล้วนะครับ ก็ยังไงผมสุดท้ายแล้วผมก็ยังคงต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านอยู่เหมือนเดิมนะครับ ว่า ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ ที่ให้โอกาสร้าน I Ty Jade นะครับ ได้รับใช้นะครับ ได้ ทำผลงานออกมาให้คุณลูกค้าทุกท่านรวมถึงได้เกิดการซื้อขายกันเกิดขึ้นนะครับ ผมจะนำ ทุกอย่างเลยครับ ข้อมูลแต่ละอย่างเนี่ยมาอัปเดตให้พี่ๆได้ฟังกัน หรือว่าอาจจะเอามาพูดคุยกันนะครับ ให้ความรู้กันนะครับ ผมพยายามจะทำคอนเทนต์มากขึ้นนะครับ หลังจากนี้ก็ยังไงฝากพี่ๆติดตามชมด้วยนะครับผมอาจจะมีกาแฟเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะ เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินกาแฟชอบเป็นแบบดื่มกาแฟมากๆนะครับ แล้วผมก็ทำกาแฟดื่มเองในทุกๆเช้านะครับ ผมก็จะแบบชอบมากนะครับ อาจจะมีกาแฟแทรกๆเข้ามานิดนึง <laughs> ก็ฝากดูด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้นะครับเราได้พบหน้าค่าตากันแล้ว ก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับผม ไปแล้วครับ ไว้เดี๋ยวโอกาสหน้าจะกลับมาได้พบหน้าพบตากันอีกนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ